ทุกคนเคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไม การที่เรานั้นแค่พูด self-talk กับตัวเองทุกวัน ห้า นาทีก่อนนอนในด้านดีๆนั้นนะครับ มันจะทำให้เรานั้นประสบความสำเร็จหรือกลายเป็นมหาเศรษฐีได้จริงๆใช่ไหม คลิปนี้มีคำตอบครับ การที่เราต้องสั่งจิตตัวเองหรือโปรแกรมจิตตัวเองหรือ self-talk กับตัวเองในด้านดีๆบวกๆนั้นนะครับ ทางการแพทย์เขาเรียกว่ามันเป็นการโปรแกรมสมองแบบ เอ็น แอล พี นั่นเองครับ มันเป็นการ พูดกับตัวเองซ้ำๆหรือย้ำกับตัวเองซ้ำๆนะครับ จนกลายเป็นความเชื่อ ที่ลงไปในจิตใต้สำนึกนั่นเองครับ เพราะเวลาก่อนนอนนั้น มันจะเป็นช่วงเวลาที่จิตใต้สำนึกทำงานได้ดีที่สุดนะครับ และสมองเราจะอยู่ในคลื่นอัลฟานั่นเองนะครับ ซึ่งสมองในส่วนของเหตุและผลนะครับ หรือตรรกะนั้นจะไม่ได้ทำงานอยู่นะครับ เพราะเรานอนหลับอยู่นั่นเองครับ มันก็จะเป็นการโปรแกรมจิต ตัวเองนะครับ หรือการตอกย้ำตัวเองนะครับ ว่าคุณมีความสามารถหรือคุณมีศักยภาพที่จะทำมันได้นะครับ และมันก็จะทำให้คุณนั้นตัดสินใจ ทำอะไรสักอย่างนะครับ หรือเริ่มต้นที่จะพัฒนาตัวเองนั่นเองครับ เพราะเมื่อไหร่ที่คุณมีความเชื่อมากพอนะครับ มันก็จะกลายเป็นความมั่นใจนะครับ พอกลายเป็นความมั่นใจลงมือทำบ่อยๆ มันก็จะเป็นนิสัยนั่นเองครับ แล้วมันก็จะเปลี่ยนโชคชะตาชีวิตของเขานั่นเองครับ เพราะมันเป็นการที่เส้นสมองของเขาได้เปลี่ยนเส้นทางใหม่นะครับ เพราะในสมองเรานั้นมันจะมี อ่า เส้นประสาทนะครับ หรือเขาเรียกว่า อ่า เส้น อ่า นิวรอนนะครับ ที่มีคล้ายๆกับ อ่า เป็นรากไม้นะครับ แล้วก็มีรากแขนงออกมาเป็นตัวแอปซอนนะครับ ซึ่งจะมีประจุ อ่า บวกกับประจุลบอยู่นะครับ ในสมองเรานะครับ ซึ่งการโปรแกรมจิตซ้ำๆเนี่ยมันเป็นการเพิ่มเส้นทางสมองในด้านบวกๆหรือประจุบวกเพิ่มขึ้นนะครับ เพื่อให้โครงข่ายในสมองเนี่ยนะครับ อ่า จับตัวกันมากขึ้นนั่นเองนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นสาเหตุที่เราต้องโปรแกรมจิตกับตัวเองทุกคืน ตอกย้ำกับตัวเองทุกคืน เพื่อให้เข้าไปในจิตใต้สำนึกนั่นเองครับ เพื่อให้กลายเป็นความเชื่อและความมั่นใจนั่นเองครับ และใครที่สนใจนะครับ อ่า ลงเรียนนะครับ เป็นคอร์สออนไลน์หรือ วี ไอ พี นะครับ ผมมีคอร์สเนรมิตชีวิตใหม่นะครับ สำหรับคอร์สออนไลน์นะครับ จากราคาปกติอยู่ที่ สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ พิเศษสำหรับ สิบ ท่านแรกนะครับ อยู่ที่ หกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ดูแลกันตลอด จนกว่าคุณจะประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับ แล้วก็สำหรับ วี ไอ พี นะครับ ปกติอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะครับ รายนี้พิเศษสุดนะครับ ก็เราก็จะจับมือคุณทำ แล้วก็มีธุรกิจเป็นของตัวเอง แล้วก็เปลี่ยนชีวิตใหม่เลยครับ อยู่ที่ หกหมื่นเก้าพัน เท่านั้นครับผม ซึ่งมันจะสามารถเปลี่ยนชีวิตคุณได้ในตลอดกาลนะครับ และถามว่าคอร์สนี้แพงไหม แต่ผมอยากบอกทุกคนว่าความไม่รู้นั้นแพงกว่าครับ เพราะผม